ครับวันนี้พี่เอิญจะมาอัดคลิปน้องเอ๋ยร้องเพลงนะครับ เพื่อเตือนสติเพื่อนๆนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงเปรตสัมภเวสีกันนะคะ เริ่มร้องกันเลยค่ะ คุณคุณเมโพ ยุ่นยอลูกเสียงหัว อย่าจงจงอย่าคิดตัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนปอนเขาเพราะคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เหนืออุเมียแต่เจ้าลงผิดให้คนวงการชีวิต แล้วบ่คิดฮอบาปบุญ ดวงใจเจ้าลองเชื่อข้ามเมียผัวเราเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ ดวงใจเจ้าลองเชื่อข้ามเมียผัวเราเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เห็นให้แม่โฮน้ำตาไหลบุญบุญระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงในเมื่อสัมไปวานทรมานอีหลี ปากสมูเข็มหน่อย ห้องให้ไผซอยอือ กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลย อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะฝากช่องวังคำ
ย
ชาแนล ด้วยนะคะ
ฝากกด subscribe นะครับ
ฝาก ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย